ไกลเหลือแต่ฮอลบ่แบนนั้นดาพ่อพี่เดีวชนดิชนนะสวยไม่มาชนมาชน้ยอเบิร์ดอเบิร์ดอเบิร์ดเบิร์ดอเบิร์ดไปต่อไปต่อไปต่อไป่ี่นนใครพี่นนใครอุ้มมาอยู่หัวพี่านะนใครพี่เพื่อนชนยับเลยเฮ้ยใครว่าไมนอ่ะ เราเกาอะเนี่ยเกาโอเคนะเจคกี้ก้าเจกี้ล่าเจกี้ก้าเจกี้เล่าเฮ้ยไหนอะไม่รู้นะเ้ยไหนนะไม่รู้อยู่บไม่รู้เหมกัเมื่ถามไอเฮียคุย ั่งอื้อเลยแล้วมึงต้อนอน้ังโอนั้มที่ไหนวเคตำรวจนาตำรวจไม่เคยรู้จักตอบพี่เนี้ดเมมอะไรขนาดนไม่ไ่เยตอบเป็นที่อะไรด้ยชอบเมมเว้ยชอบเมมไม่เนี่ยชอบแบบเอาจริงอะเป็นที่อะลชอบเอาจริงแต่เกมนะแต่เกมนะเมมแต่กากอะเพื่อนแต่ต้

คุยกันก็ไม <c oughs> ่รู้เรื่องไอ้เหี้ยวอไม่ทำเหี้ยหรอวะคุยก็ไม่รู้เรื่องไอ้สัตว์พูดกับภูมาม่อไหู้รู้อะไรเหี้ยม่ใส่ว่าดหทั้งัลพี่บ้าบอสรเบไม่ไไมวยเเทกับพนี่แหละอยู่ไหนแล้วภูมิท่านดำอยู่ท่านดำอยู่วายแล้วอยู่แก้ววา่องมาเป่ามีวันม้ว้ยเหี้ยไอพาเทหน่อยฟังพีพบนจากนี้ห่างจเลยรอดปะพี่รอบคุกอะฟังโฮป่อยดิใกล้ๆอะไม่ได้ช่วยนะ ดูมันไม่เข้าใช่ปะมม่ไปไหนวะทัซ้อมี่นกซ้อมพเจตนี่คือเล็กใหญ่ทำไมไฟใช่มันไม่เข้าแล้วมันไม่เข้ามีมันไม่เข้ามันไม่เข้าอยู่ไหนอไหนขอาโอเคถึงถึงถึงตรงไหนตรงไหนถึงแล้วถึงแล้วเข้าเรเบลไปดีไปไหนพี่ไปไหนออมไปเว้ยเเบลใช่ปะออไปเปนเรเเป็นเเบลบอส้มไหนของไอ้เยี่ยตั้มเขาวะ มาดยโมที่เรมาีมาทางข้างบนเห็แล้วเห็แล้วใหผมอยู่แล้วเนี่ยบอลส้มไปหายต้าไม่เจอมีใครไม่ได้อุ้มไหมอ่ะมีผครไเม่ไดนอย้มไหนอ่ะนอย่มนอยูไอ่ไหนอย่ไีย่ไหนอยไอยู่ไหนอยไอยูนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่อยู่อยู่ไห่ชายอยู่ไหนอยู่่อ่นอ่นอย่อย่ไหหยวไ่ไูไนอยู่น่อยยน่ย่โหอ บอสพี่คิมพี่เกมถึงแล้วบอกนะผมขับวนนะผมขับวนรอนะเราเฝ้าฝ่าฟีดีกว่าเลยเฝ้าเฮียอะไรหาไล่ตีเพื่อนเก่งนะเออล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 ะวโอเคกูนี่กินลาดด้วยดิจนเวลาด้วยโอเคกูพี่เอเก็ผมพี่โดนไปนี่คดอลา อะไลุ่๊กแน่ไอ้ไอ้ไอ้เมึงเฟอร์รี่เอาเฟอร์รี่เอาเฟอร์รี่ดิเพื่อนเอาเฟอร์รี่ดิเพื่อนเอเฟอร์รี่ไม่ไม่เพื่อนมึงก็ไม่เป็นลรเพื่อนเราไงจับเลยโวยหนีเลยไอ้เหี้ยขยะจับรถแรรทัศน์ี้ยสู้ไม่ได้เพื่อนสักนาทีแล้วมันยังไม่เข้าเลยอ่เขาถ้าถึงเข้ามาเอาไปดูที่ไม่มีเอบเหลือแล้วใช่ไหม มีมีสผมไม่มีผมพี่หรอพี่หรอเ็สเก็สผมเพิ่งห่อเมื่อกี้เจอฮอลไล่นดแถวเออแถวสะพานอย่ามาไม่โดนไม่โดนมึงไมาโดนทหารฮะหลอไอ้นี่ดีไอเรียกไงดีบ้านบ้านลูกกี้อ่ะไอ้ตั้มอยู่กับบ้านลูกกี้ไอ้เมลยวโลกที่ถึงใช่ไหมเพื่ออะไรพี่พี่บ้านลูกกี้เพื่อนเพื่อนโดนมั้งโอเคเยอะบ้าเยอะบ้าผมไปนะพี่ถึงแล้วจึงแล้วเป็นตำรวจปะตำรวจไม่ไม่ผมมีเคสเราผมไปไม่ได้ว่ะงั้นไม่ต้องมาตำรวจตก

ดริงว่าเราตกดีเต่าดี๋ยวจังหวะเนาะดดูีเต็มตำรวจตรงลงมาไเขาเนาะธานีายบึ้มไปนะเป็นร่อยนะบอกให้ตลอดตลอดที่เราเียอมคนเยอะไม่น่าอุ้มนะตัวเซตขององแล้วตำรวจอะไรพี่จ้เอาอะไรอ่ะเอระสุนกรวจไม่มีเลยตสวัสดีครับเกรียงจับทำไรอยู่ครับตำรวจเออจริงๆตัวเสื่องไม่น่าอุ้มนะเอาาช่วยผมไม่ได้ช่วยผมไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยตำรวจผมไม่ได้ช่วยโอเไปเถิดใช่ไหมโอเคครับโอเคย ไม่อย่าโชว์น้ำอย่าโดนอย่านอโหลดอะโหลดแท็กเตอร์หรือเปล่าเนี่ยมึงก็ไปขึ้นรถนี่ห้อคือไม่ได้พี่บ แล้วกูไปไงอ่ะแล้วเพื่อเราอ่ะเพื่อนเรามันขึ้นไม่ได้มันโดนล็อกมันขึ้นทำาเรไม่ได้เลยเพื่อนเจ็บุเก็บน้โดยสา์แพทดต้องมีคนมานั่งกับผมอยู่ในโรงพยาบาลเดียวนดีอาเเอาแล้วเดีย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 วเยวเดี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 ยวเ อยู่เสาสี่ไล่กูไล่บ้าแล้วดูก่อนดูเช้าไล่เที้ยหัวเลยฮอร์ฮอร์อยู่หน้ามึองบาลนะฮะนม่ควรเดือดรึทำไมมันเดน้อยจังวะเฮ้ยถ้าไม่ได้อุ้มเยอะมารวมเสาตัวกลางเลยเสากลางก็ได้เมื่อไประย์เยอะนะดูดีๆตัวทีเปล่ามาเสาไหนแต่มันาหาเยอะจริงเออเอ๊ะคิมโดนจับยังวะมันหนีได้ไงมันเป็นทียู่หรือวโอ้มันหาอยู่เย

เขาหหมเยขาโหเขาตั้งหันข้อหนึแบบไม่มัประโยชน์ไม่เผวะบอยเตบอตอกตอตอตอกตตกไม่ไก่ไม่ไม่ไม่ยิงไยงไปยิงไยิงไปยิงไยิไปยิงไปยิงไยิงไปตนพี่ชายโหว่าก้าวาก้าวนก็หั ยิงีเออไอ้เมื่อกี้ขรถด่ะข้างหลังอะเออเอายิงอยู่ไม่เห็นเลยไงยิงนียิงนีเออไปแล้วเร็วๆเอ้ยเอ้ยเอาไมาโอ้ห่ยลงนี่ไอ้เหี้ยไปจับเลยจับเรื่องอะไรครับจับเรื่องอะไรอ่ะเอ้าจับเรื่องอะไรครับอยู่อกวงอยู่วจับเรื่องอะไรครับจับเลยเอ้าเอเอาเอไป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  เร็วเร็เร็ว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 เร็ร็วเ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 ร็เร็วเร็วเเวเรเร็ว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 เรวเร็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 วเวเวเร็วเร็วเร็วเเร็วเรร็วเร็วเร็วเร็ร็วเร็วเร็วเ โดนได้อนี้ยอะเลตีต <ficou S 2> ัวต <c oughs> ีตัวตีตัวตีตัวอเพิ่มน้ำหนักไอ้เียสมบานอ่ะขอเพิ่มน้ำหนันเลยวนเลยาไปโรงพยาบาลาไปโรงพยาบาลรอมาอธวาไวอบเฮ้ยมาไม่ต้องเยอะนะมาไม่ต้องเยอะเดี๋ยวมาเยอะเกินงาอ่ะวดียวเอคนเย and hop up in a fan. Um. I know I'm about to blow. Oh, oh I ain't gone. They try to take my floor, I take their ass ransom. Um. I know that I'm gone. They see me blowing up, now they said they song. I got two twin blocks, turning to a dancer. I see two twin obviously.